คุณแสวงทัดเที่ยงเกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2450 เป็นชาวกรุงเทพ พ่อแม่เป็นชาวสวนปลูกผลไม้ที่ธนบุรี แม่ปลูกดอกไม้ขาย สำเร็จมัธยมม.6 โรงเรียนปทุมคงคา รุ่นเดียวอดีตรัฐมนตรีบุญชนะอัฏฐากร ในวัย 72 ปี คุณแสวงแข็งแรงมองดูไม่ต่างจากคนอายุ 50 กว่าปี อากาศแสงแดดการออกกำลังนั่นเองเป็นยาอายุวัฒนะ ผู้มีอิทธิพลต่อชีวิตชาวสวนของคุณแสวงมากที่สุดคือ หม่อมเจ้าสิทธิพรกฤษดากร ซึ่งเป็นผู้นำในการเกษตรของไทย ทรงเป็นผู้เล็งเห็นการไกลรับสั่งว่าประเทศไทยจะพึ่งข้าวอย่างเดียวไม่ได้ ในสมัยนั้นหาคนตัวอย่างดูยาก ฉะนั้นเมื่อใครพบคนดีที่ไหนก็จะยกย่องสรรเสริญ พ่อแสวงตัดสินใจลาออกราชการที่กรุงเทพมาปลูกผักที่เชียงใหม่ เพราะว่าอากาศที่เชียงใหม่เย็นสบาย อากาศดี ตอนนั้นเช่าที่เขาอยู่ ต่อมาได้ส่งผักเข้าไปในวัง และได้พระราชทานที่ดินจากในหลวง โดยการผ่อนระยะ 4 ปี 10 ไร่ ตอนนี้พ่อแสวงมีที่ดิน 40 ไร่แล้ว ปลูกผักไปด้วย เปิดร้านไปด้วย มีทั้งดารามาเที่ยวกันมากมาย เช่น เพชรชลาชวราช กรุงศรีวิไล แสนแสบเมืองสุรินทร์ และชาวต่างชาติอีกมากมาย นายหลวงก็เสด็จมา สมเด็จย่ามาบ่อย นี่คือประวัติคร่าวๆของคุณแสวงทัดเที่ยง ซึ่งเป็นเกษตรกรตัวอย่างของประเทศไทยคนแรก หลังจากที่พ่อแสวงเสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งยังคงเหลือต้นอินทผลัมอายุ 40 ปี ที่ในหลวงได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ไว้ให้ ลูกหลานจึงเล็งเห็นความสำคัญของพืชชนิดนี้ จึงได้สืบเสาะและหาข้อมูลเพื่อที่จะสานต่อให้กับพ่อแสวง หรือไร่พระราชทานอีกครั้ง จึงได้กลายมาเป็นสายพันธุ์อินทผลัมใหม่อีก จึงได้มีการส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกอินทผลัมเพื่อการส่งออกสืบต่อมา
Bermohon sembah-sembah beraja, rajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam serata Negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, angkat bertiga sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman. Malam mengemping terang cahaya, riuh kasih asyik tersendang. Walaupun datang dalam bayangan, bingung memandang cinta.